เถียนมาจากแคว้นรูพันเลยแกไปรถชนแกน้ำเผือนเลยมันว่าไม่เททำพื้แล้วกันมันออกมาปลานี่รถยนต์ไปพระแซงมันซ่องกันไหม ซึ่งทางแค่ข้างไอ้อำเภอเนี่ยมันมันขนแก่อันผงตรงมันไปทางนี้แหละมันแค่ไปทำงานหอยควาเถียนว่ารถนั้นมันว่ามันจะเป็นต้องขึ้นเลยปั้งเดียวแต่มันคลุบได้รู้พอหลวงเปียมนี่มันกำติดใส่คอคาดใส่คอตรงมันกำอยู่พอนี้ไปโรงพยาบาลก็กำอยู่ปนั้นโปว่าไปถึงเห็นว่าคอมันมันคลุบต้มถึงให้มือช่วยมือแม่แม่มาถึงให้ถึงใช่ปนี้วะพอเห็นพอหลวงเออพอหลวงช่วยโลวะนั่งลงบนนั้นเลยนั่งแกเพลินนั่นน่ะไอ้โรงพยาบาลเลยน้ำตาพลัดเลยฮันฮันนั่นปากกับโลเองนะโอ้ให้ทุกรอบเลย
ผมไม่น่าไม่ก่อนทีนี้นอนมาต้องคืนนู่นเรียนทิพย์มันกลางเรียนทิพย์ไปถึงผมบนลงเปียมใจกินน้ำมุนถึงเรียนลงเลวเลยแต่ว่าหมอว่าไม่ต้องผ้าไม้เรียนลงลงอยู่นั่นเลวลงในซ้ายเลวแต่มันคว้างนี่เนี่ยขออ้อยเลยคว้างขออ้อยอยู่เรียนทิพย์มันได้สร้างพวกนี่เลยมันอยู่มาโดนช่องคืนสร้างคืนนี้หมอไอ้ผ้าไม่รู้ผ้ามันไม่รู้ลงเลวแต่ว่าหมอตรง
เตเตได้ลงงั้นนะ
น้ำมันลงเปียม ผมเอาผมพาไปไหว้แกบ้านเลย ไหว้ยิ่งพระเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกฐานแอดมินน้องแคมคนกอขั้นข้อรายงานตัวอีกครั้งครับเรื่องราวเช่าปักใต้พบกันสัปดาห์ละครั้งเป็นอย่างน้อยมาถึง อี พี ที่หกสิบห้าแล้วเราจะไปที่ไหนตามมาพร้อมๆกันเลยครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ลุ่มแม่น้ำตาปีที่แนะนำให้เรามาที่วัดทุ่งหลวงเพื่อมาตามประวัติพ่อท่านเปี่ยมอินตะสุวรรณโนเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ที่ชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธากันทั่วสารทิศวัดทุ่งหลวงอยู่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดิมชื่อว่าวัดโคกกรวดเคยเป็นวัดร้างมายาวนานก่อสร้างมาตั้งแต่พศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่กว่าสองร้อยปีที่ผ่านมาหลังจากร้างต่อมาพ่อท่านเปี่ยมมาเป็นเจ้าวาดได้พัฒนาจนเจริญขึ้นตามลำดับ
ตำบลทุ่งหลวงนี้เรามีคุณพิทักษ์ณทีทานนวมจุลเพชรเป็นกำนันคนเร
เริ่มแรกวัดทุ่งหลวงเป็นที่พักสงฆ์สมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นที่พระจรไปจรมาเริ่มตั้งแต่พศสองพันสามร้อยกว่าว่าถึงก็ห่างให้รางาไปหลายๆปีนะครับจนมาถึงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับก็คือหลวงพ่อเปี่ยม อินทสุวรรณโนได้เดินทางมาบูรณะไม่นะครับที่วัดนี้เดิมวัดนี้เขาเรียกว่าพอหลวงพ่อเปี่ยมมาโยเขาเรียกว่าเป็นที่ปักสงฆ์สมัยนั้นเขาเรียกว่าบ้านโคกรวดตรงนี้เป็นโคกรวดพอหลวงเปี่ยมมาบูรณะอยู่ประมาณห้าหกปีนะครับตั้งแต่ประมาณพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดปลายประมาณนั้นนะครับพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็เริ่มข้อพระราชทานวิสุงคามข้อพระราชทานปัตตเสมา
ประวัติเด็กชายเปี่ยมเกิดเมื่อพศสองพั สี่ร้อยสิบสอง ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นลูกของมื่นไกรและแม่ทิมชาวบ้านโคกรวดตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเป็นเด็กที่ได้ศึกษาอักขระภาษาขอมและภาษาไทยที่มีความรู้ปอตัวทีเดียว
ปอทานเนี่ยทราบข่าวว่าเป็นคนที่นี่บิดามารดาของปอทานเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบิดาหรือพ่อเนี่ยเป็นมื่นเขาเรียกมื่นไกลมื่นไกลสมัยนั้นน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับมีพี่น้องรวมทองบิดามารดาเดียวกันประมาณสี่ฐานนะครับกับหลวงพ่อเปี่ยม
พออายุได้สิบเจ็ดปีนายเปี่ยมก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเวียงสะจนถึงอายุยี่สิบปีก็อุปสมบท
หลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยท่านบรรพชาอุปสมบรรพชาก่อนนะครับบรรพชาช่วงประมาณอายุสิบเจ็ดปีที่วัดเวียงสะเมื่อบรรพชาแล้วก็นั่นแหละครับ ท่านมาบวชที่วัดโคอินทนินสมัยนั้นเขาไม่มีอุโบสถแต่เขาสวดสมุดโบสถ์เขาเรียกบวชบวชในนามสวดแม่น้ำลำคลองนี่เป็นโบสถ์สมุดโบสถ์เขาเรียกอุตกะเสมาที่วังโบสถ์ปัจจุบันเป็นวัดโคอินทนินทารามนะครับธานารามอยู่ที่ลานเคหลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยท่านบวชกับเจ้าอธิการดำเนี่ยเป็นพระอุปชาพระอธิการตุลเนี่ยเป็นพระโกสวดแล้วก็หลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ว่าไม่ค่อยพูดมากเป็นพระที่สำรวมระวังในศีลพรตไม่ค่อยพูดเป็นพระที่ว่าช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็เป็นพระนักพัฒนา
นอกจากศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัดแล้วชาวบ้านตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหาเชื่อว่าพอท่านเปี่ยมท่านสำเร็จอภิญญามีฤทธิ์มากร่อนระยะทางได้ส่วนความรู้ทางโหราศาสตร์พอท่านก็มีความโดดเด่นสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าพอท่านมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเก่งเรื่องโหราศาสตร์นะครับเรื่องเลขยันต์เรื่องอักขระเรื่องการต้มยาสมุนไพรสมัยนั้นวิทยาการทางการแพทย์นี่ไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นทุก งูคบนะครับหรือว่าตะขาบคบอะไรแบบนี้หรือว่าสัตว์มีพิษต่อยเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะไปหาแพทย์ได้ท่วงทันนะครับทันท่วงทีนะครับก็เลยใช้วิชาอาคมในด้านไสยศาสตร์รักษานะครับกับพุทธคุณนะครับของพระพุทธเจ้า
เพราะว่าแกจะแกจะเดินมาจากวัดวัดทองหลวงแล้วก็มานี่แค่นี้ผมแม่ยังมีชีวิตอยู่แกก็มาเวะแล้วก็ต้ม ต้มน้ำน้ำขิงน้ำตาลเด้งกันแกน้ำตาลทุ่งกันถึงก็ต้มแล้วถึงก็แม่ต้มใส่น้ำขิงถึงก็ใช้เหล้าไม้ไผ่เนี่ยอันหนึ่งพอล่วงชั้นสั้นยาหลักของแกมันจะแข็งแข็งเวลาแกกลับจากบ้านผมเนี่ยการพอลงในท้องนั้นอืมพอล่วงนุ่มมือฝนตกมาพรื้ไหมมาพรื้ไหมปราบช้าง
ปันปลื้มมังเหตุการณ์ปรับจางหลาย
ปราบปราบช้างช้างนี่เป็นเขาเรียกว่าสมัยไม่นี่เขาเขาเรียกว่าช้างที่ว่าดุร้ายใน แกไปอยู่อยู่แค่หัวปลัวพอได้ยินพอลูกเปียมไปพอลูกเปียมว่าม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 าก็มามาที่ปลัวนั้นแหละที่พอลูกเปียมอยู่
เรียกช่าง
นั่นเนี่ยเรียกว่าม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 านี่ซึ่งก็จางมามามาถึงก็แกตบหัวเสร็จถึงก็บอกว่าไปไอ้กลับเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนเลยว่าเขารู้แล้วว่าพอลุงเปียมไอ้แก เรื่องกลางปลานี้ทำได้และซึ่งยังไม่ใช่พอเรื่องนู่ในหน้านู่ในหน้านี้จะเขียนเขียนในผ้าขาวซึ่งเอาไปปักไปแกในหน้าแม่นู่มาแม่นู่มาปราบนู่ได้เลย
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อชาวบ้านก็เรื่องลือว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ที่ว่าอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับคอนแทคยิงไม่ค่อยเข้านะครับหรือว่าไม่เข้าจะเลยนะครับก็ก็เชื่อกันอย่างนั้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อมีวิชาสะเดาะเขาเรียกว่าสะเดาะกลางป่าเมื่อก่อนเนี่ยซาไรติดคอกลางปลาติดคอหรือว่าได้ติดคอเนี่ยก็ไปห้าหม้อไม่ทันส่วนมาจะพามาหลวงพ่อเปี่ยมหลวงพ่อเปี่ยมกับเสกคาถาทำน้ำมนต์ให้สะเดาะออกมากลางป่าหักเป็นต้นถอนบางทีกับเศษตาปูด้วยครับไปติดนี่ก็ออกมาได้นะครับนั่นคืออิทธิปาฏิหาริย์แต่ก็หลวงพ่อเนี่ยชาวบ้านก็เล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งว่าไปบิณฑบาตเด็กวัดไปบิณฑบาตเวลาบิณฑบาตนี่ฝนตกพอฝนตกถึงก็เด็กวัดก็บอกว่าเนี่ยต้องแคบกลับวัดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็ฝนตกย่อยหลวงพ่อเปี่ยมก็บอกว่าให้จับชายจีวรเราจะไม่เปียกแล้วก็แป๊บเดียวมาถึงวัดเลยก็คือแรกง่ายหลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยมีวิชาล้นเจทาง
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือพันเปอร์เซ็นต์นี่แกพบมากับตัวเองกันว่าโลบ้าโลบ้าขับรถแกว่าควรอะไรเพื่อนชักปืนมายิงแต่มันแควนพอโลกเปียมแมนพอว่าลงจอกแต่ว่าควรนั้นพอว่าควัดปืนวันนี้เอาลงเลยมันเห็นทันตาเลยว่าพอโลกเปียมรู้ปีเอสแกคนอยู่ในลานเคนี่ถึงแกไอ้แกกลางปลาถึงแกว่านี่เลยเห็นอยู่นี่ไม่รู้ปลูกกลางซึ่งกับร่างกายพวกแกเลยว่านั้นเราช่วยไปตีซึ่งก็ว่าไม่ตรงไหมไปหาพอล่วงแต่ให้พอล่วงเอาให้เอาน้ำมุนแกว่าแกแกก็ไม่เชื่อนะไม่รู้เชื่อไม่เชื่อนึงแกไปโรงพยาบาลไปถึงพออาเลยไม่ใช่เห็นเหล่กลางนั้นไม่เห็นต้องกลับมาพอโลกเปียมต่อลุงซึ่งเรื่องว่าเชื่อแล้วนั่นก็แค่หลานเก้บอกว่าปีนี้อันอันไม่เท่าเราที่อันเดินมาจากนี้ซึ่งก็ว่าอย่าไปพอล่วงเออข้างหน้าคนตกหายมาตกใหม่ไปผือไปตกแต่เก๊เดินไม่ตกไม่เท่าว่ามาแต่มาตกใหม่พอล่วงวะอันตอนไอ้นุ่นนี่เขาเดินนะนะรถไม่มีอย่างนั้นตอนนั้น
ผมเราเดินสิ
เดินนั้นเลยอันไม่เท่าเราอัน
ผมไม่น่าไม่ก่อนที่นี่นอนมาท้องคืนเรียนทิพย์มันกลางเรียนทิพย์ไปถึงผมบนลงเปียมใจกินน้ำมุนถึงเรียนลงเลวเลยแต่ว่าหมอว่าไม่ต้องผ้าไม้เรียนลงลงอยู่นั่นเลวลงในท้ายเลวแต่มันคว้างนี่เนี่ยขอเลยคว้างขออยู่เรียนทิพย์มันได้ทางพวกนี่เลยมันอยู่มาโดนช่องคืนทางคืนนี้หมอไอ้ผ้ามันผ้ามันลงเลวแต่ว่าน้ำมันลงเปียม พอมาผมพาไปไหวแกบ้านเลย ไหวยิ่งพระเลยคนนับถือมาลงเปียมโอ้มีงานคนแน่นนี่อาบน้ำมันเลยอาบน้ำกลางคืนตัวได้ว่างคนนั่นที่พระว่างคืนคนมาในแค่นี้เองลงเปียมกันชื่อดังกันลงเปียม
หลวงพ่อเปี่ยมอินทสุวัณโณท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีศีลาจารวัตรีงดงามเที่ยวจาริกธุดงค์ในพื้นที่ต่างๆไปจนถึงประเทศพม่า
พระหลวงเปียมจาริกไปในสถานที่ต่างๆไปถึงพระธาตุเจ้า วิดาโกง
ส่วนมาออกพรรษาครับท่านจะไปปลีกวิเวกเขาเรียกปลีกวิเวกก็คือกลายๆว่าพอออกพรรษาแล้วก็ท่านไปสามสี่เดือน ทุกปีครับไปเดินธุดงค์นั่นแหละปฏิบัติธรรมมั่งเดินธุดงค์มั่งหรือว่าบางทีไปศึกษาวิชาอาคมมั่งอะไรแบบนี้ครับส่วนมาจะพอออกพรรษาไปแล้วก็เคลียร์กฐินให้เรียบร้อยรับกฐินการกฐินได้เสร็จท่านก็เดินทางทันทีไปสักสามเดือนแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาพัฒนาวัดแล้วอะไรแบบนี้ครับส่วนมาพระส่วนมาสมัยแต่เด็กก็เป็นพนันเปครับไม่ไม่ค่อยอยู่ติดเรื่องเหมือนปัจจุบันนะครับ
เนื่องจากพ่อท่านเปี่ยมเป็นศิษย์ผู้ผีมีอายุและพรรษาที่มากว่าพ่อท่านคลายวาจาศิษย์วัดสวนขันถึงคราวมีกิจนิมนต์ในละแวกนี้พ่อท่านคลายมักจะแวะเวียนมาคุยสนทนาธรรมกับพ่อท่านเปี่ยมอยู่เป็นประจำและจะเรียกพ่อท่านเปี่ยมว่าพี่หลวง
เปี่ยมเนี่ยโดยพรรษานี่น่าจะมาว่าพ่อท่านคายแล้วก็เป็นศิษย์ผู้ผีนะครับเขาเรียกว่าพ่อท่านคายนี่เรียกพ่อหลวงเปี่ยมว่าพี่หลวงเปี่ยมพี่หลวงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็โดยสมัยนั้นก็เมื่ออาตมาภาพเนี่ยบวชวัดหลวงหลวงก็จริงแต่ไปเรียนในสำนักครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าถึงหลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยกับพ่อท่านคายเนี่ยไปเรียนในสำนักเดียวกันไปเรียนในโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ไปเรียนวิชาอาคมในสำนักพ่อท่านคลายไม่ใช่บวชกับพ่อท่านคลายก็คือไปเรียนศิษย์สำนักเดียวกันที่วัดพ่อท่านคลายนั่นแหละครับเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์เดียวกันนั่นแหละเขาก็เลยรับเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
พอทานวะนะคุณคลายพอทานคลายแกฮัดนั่งนั่งลุงทีนี้ ว่าเรือคุณเปี่ยมพอทานคลายว่าอัฐโดนโยนท่ามโนเมยนี่เป็นมาโค้งเคยละภาชีนั่นก็คือพอทานคลายทีนี้พอล่วงเปี่ยมว่าพอแล้วคุณคลายไม่โซ่แล้ว เควายโยนี่เควายโย
จนถึงวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหลวงพ่อเปี่ยมอินทสุวัณโณก็มรณภาพลงอย่างสงบสิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบเจ็ด พรรษา
เก้าสิบเจ็ดกับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บางตำนานก็บอกว่าดับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่บางตำนานก็บอกว่าดับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่น่าจะเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาว่าเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นก็บอกว่าเมื่อมรณภาพแล้วก็ก็จะเก็บศพแห้งไว้ประมาณหนึ่งปีว่าว่าเก็บไว้ทำศพถึงน่าจะเป็นการทำพิธีฌาปนสรีระสังขารของหลวงพ่อเปี่ยมใน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่าประมาณ สองพันห้าร้อย ก็มีการแต่งตั้งเจ้าวัดรูปที่สองซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านเปี่ยมนะครับศิษย์ก้นกุฏิเราก็เรียกพระครูสิริจันโทหรือว่าพระอาจารย์มหาบุญมีเจ้าวัดรูปที่สองดำรงตำแหน่งเจ้าวัดมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยพอดีจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้าหลวงพ่อเจ้าวัดรูปที่สองท่านเป็นเจ้าวัดนานนานกว่าเพื่อน นั่นแหละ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 ที่เผาฐานของของฐานคืออาตมาภาพนี่ก็มีความคิดกับชาวบ้านว่าเราน่าจะทำเจดีย์ครอบไว้ให้เป็นที่วัดเป็นที่ระลึกนึกถึงว่านั่นคือเป็นที่เผาสรีระสังขารของพ่อฐานก็ดีไอ้เด็กรุ่นหลังได้เห็น
วัตถุมงคลพ่อท่านเปี่ยมวัดทุ่งหลวงที่โดดเด่นเห็นจะไม่พ้นผ้ายันเพราะในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดแต่ว่ามีจำนวนน้อยมาก
เรื่องผ้ายันนี่ท่านทำมาไม่เกินน่าจะไม่เกินห้าพื้นส่วนมากจะประทับรอยนิ้วมือนิ้วเท้าของท่านนะครับนั่นเรื่องผ้ายันได้ฟังคร่าวๆนะครับก็ไม่ได้ทำมากมายนะครับส่วนมากพระสมัยใดเวลาเขาทำตะกรุดหรือผ้ายันเนี่ยเขาจะดูฤกษ์ดูยาดูบุคคลที่เราจะให้ไปด้วยไม่ใช่ว่าผลิตกันแบบเหมือนปัจจุบันคือพื้นหนึ่งบางที่ สามปีเราเขียนออกมาพื้นหนึ่งสี่ปีได้สักพื้นหนึ่งอะไรแบบนี้ต้องแล่เลิกแล่ยัน แล่แล่ยามแล้วก็แล่บุคคลผู้ที่จะให้กันว่าสมควรแก่การให้ไหม
นอกจากนี้ยังมีเหรียญโดยเฉพาะหลวงพ่อเปี่ยมวัดทุ่งหลวงรุ่นแรกซึ่งสร้างตอนที่พ่อทานมรณภาพประมาณพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจัดสร้างแจกในงานบำเพ็ญกุศลศพพ่อทานซึ่งมีประสบการณ์ที่กล่าวขานกันมากมาย
ของหลวงพ่อเปี่ยมนั่นแหละครับเหรียญวัตถุหลวงพ่อเปี่ยมวัตถุมงคลเสมาเขาเรียกรุ่นเสมาจะเป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์เป็นเหรียญที่ว่าทำมาจะจำความได้จำได้ไม่รู้กันไล่ๆรุ่นไล่ๆแบบแต่ว่าแต่ว่าชาวบ้านเขานิยมหรือลูกศิษย์ลูกหาเขานิยมกันคือมีรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสี่สมัยนั้นแต่ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเขาเรียกเหรียญลังบุมลังบุมนี่จะเป็นรุ่นแรกกันแหละลังบุมคือรุ่นแรกก็คือไปทำมาแล้วไม่ได้ข้อหลวงพ่อพอไม่ได้ข้อหลวงพ่อเนี่ยบล็อกในการทำเนี่ยมันจะลุมพอลุมดึงใส่ในสมัยนั้นเขาไม่เอาพอเขาไม่เอาถึงเขาสั่งผลิตไม่พอผลิตไม่ถึงกับทีนี้รุ่นแรกจำได้ได้ดีพอจำได้ได้ดีปั๊บเนี่ยมีคนจะบูชามานะครับถึงกับทีนี้เอาเหรียญลังบุมมาเนี่ยเอาออกมาจำได้เป็นรุ่นที่สองจริงๆก็คือลังบุมรุ่นที่หนึ่งนั่นคือความเป็นมาของวัตถุมงคลถ้าจำไม่ผิดสองพันห้าร้อยเหรียญแล้วก็ทำเรื่องมาประมาณไม่น่าจะเกินสิบห้าเหรียญให้ชาบูชาสมัยนั้นไม่กี่บาทนะครับห้าบาทห้าบาทสมัยนั้นนะทำสมัยนี้ก็น่าจะติดประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับประมาณนั้น
กลางติดคอแล้วอย่างเว้นเนี่ยนะ
นี่คุณเลย เว้นนี่เชนามเอาเจอน้ำมันนี้ไม่ต้องนี่เอาเจอนี่พวกเอาเจอนี่ว่ามันเตียนมันจุดโมพอเจอช่วยที่ละราชกลางครับดีมาผมเตรียมผมนับถือตลอดเลยของไง
ถึงมันยายห่อถึงกำลังมันเอาไปหมดอย่างโรบพอโลกเปียมรบเท่านี้ยังมีอยู่เลยตั้งแต่แรกแกล็อกเก็ตนั่นถึงกำลังให้มันติดตัวไปแล้วมันแขวนหัวนอนถึงรบแม่กันยายเจ้าห่อนี่ไปห่อเอิญไปถึงไปนอนคืนแรกควันทันทีว่าว่าแม่ไปบอกว่าโลเท้าเออหนุ่ยลืมพอโลกเปียมไว้อันหนุ่ยไปเอามากั้นตกใจตื่นมันไม่ได้ไปจริงไง เสร็จแล้วต้องกลับมาห่อเดิมถึงห่อเดิมมันว่ามาเอาไว้ร้อยลาววะถึงมันว่ามันลืมพระไว้ถึงกำลังก็คล้องอยู่เถมันนอนนั่นแหละเขาว่าพระอะไรอยู่น่ากลัวมันว่าไม่ใช่น่ากลัวซักซิดสำหรับมัน มันผ่าตลอดมันบอกเมียรู้ทราบบอกเมียว่าแมวมันยังมีเท่าทุกวันหนูเจ้า
เป็นเรื่องอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เหมือนกลางปลากลางไรเนี่ยติดอยู่ในคอก็เอาเอ้ยเฉยผู้หลวงเปี่ยมอดีตเจ้าวัดวัดตรงหลวงรุ่นที่หนึ่งว่าช่วยให้ กลางปลาที่อยู่ในคอเนี่ยลุดลุยออกมาส่วนมากก็คือแฟนไว้ในด้านอยู่ยงคงกระพันมาว่าส่วนมานะครับจะเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์มาว่าคุ้มครองให้ปลอดภัยแคล้วคลาดมาว่าแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งบนบ้านเรื่องนี้ไม่ค่อยสำเร็จก็คือเรื่องทหารยิบจับทหารเนี่ยทหารนี่ชอบทหารชอบข้าราชการถ้าบนบ้านท่านกล่าวว่าอย่าให้ยิบติดทหารนี่ต้นมาจะติดเพราะทหารชอบส่วนมากเขาไม่ไกลบนเรื่องทหารนี้นะครับชาวบนแล้วติดแหละนะครับแต่ถ้าบนส่วนมากจะบนเรื่องค่ายตีค่ายทางอะไรแบบนี้เรามีตีอยู่สามสิบรายห้าสิบรายญาติค่ายได้ราคาดีหรือว่าค่ายไม่ออกเลยแบบนี้ก็คือมาบนบ้านสั้นก้าวไว้ส่วนมากจะมาบนนั้นสำเร็จมาทุกเรื่องเลยนะเกือบทุกเรื่องนะครับ
ก้องแกบนเนี่ยได้มั้งครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่อ่าส่วนมานี่ก็คือช้างก็เป็นยศถาบรรดาศักดิ์บางทีเลื่อนตำแหน่งเลื่อนอะไรแบบเนี้ยก็คือเหมือนเหมือนหมายความว่าเราอยากที่เลื่อนตำแหน่งเราก็อยากที่มียศใหญ่ก็คือช้างเป็นตัวแทนของความเป็นใหญ่ส่วนมามาเนี่ยก็คือส่วนมาจะเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจไปบนบ้านท่านก็ว่าคอยจับผู้ ผู้ร้ายขายยาเสพติดได้ปะเนี่ยไปจับยาบ้านยามาถ้าจับยามายามาได้ก็เอามาเอาอะไรปะเนี่ยมาแก้บนนะ